สวัสดีครับพบกับเชฟหนุ่มภูธรครับวันนี้เชฟหนุ่มภูธรก็จะพามาบรรจุ เขาเรียก น้ำพริกกากหมูครับเชฟหนุ่มทำขาย บรรจุไป20กระปุกแล้วลืมถ่ายคลิปเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดู ทุกกระปุกเชฟหนุ่มตวงเท่ากันหมดนะครับ ทำขายรายได้ดีครับ หลังเลิกงาน สร้างรายได้อาชีพเสริม โอเคครับ แล้วเชฟหนุ่มก็จะติดสติกเกอร์มีสติกเกอร์ติดด้วย มีสติกเกอร์ สักครู่ ครับเป็นสติกเกอร์ของเชฟหนุ่มภูธร น้ำพริกกากหมู ทำเสร็จใหม่ๆครับใหม่ทุกวัน นี่ครับน้ำพริกกากหมูเชฟหนุ่มภูธร กระปุกละขีดครับเพราะว่ากิโลละ500ใหม่ๆสร้างรายได้ครับ หารายได้พิเศษ ต้องทำให้มันกากหมูบางคนเขาก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบ นะครับ ตักบ่อยจนชินแล้ว ขีดหนึ่งแถมหน่อยนะ สดๆใหม่ๆทุกวันครับ ติดสติกเกอร์โลโก้ ดูดีขึ้นหน่อยหนึ่ง หนึ่งขีดพอดีครับ ทำ รายได้ดีครับกำไรครึ่งต่อครึ่งเลยครับถ้าเกิดเราขยันถ้าไม่ขี้เกียจนะครับ สร้างรายได้เสริมหา รายได้ให้กับตัวเอง เชฟหนุ่มออเดอร์เยอะมากเลยตอนนี้ทำไม่ทัน สดๆใหม่ๆทุกวันครับ ลองทำดูครับใครอยากเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะทำสูตรเต็มๆให้เผื่อใครอยากทำเนาะไม่หวงครับ ใครอยาก มีรายได้พิเศษหรือว่าอยากได้สูตรเนาะ ไม่หวงครับ สดๆใหม่ๆ ทำขายรายได้ดีครับ ใครที่อยากทำก็เชฟหนุ่มก็ ให้เบอร์ไว้ตรงท้าย อะไรนะท้ายคลิปไอ้ ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปครับลองไปดู มี Facebook มีเบอร์โทรครับใครจะสนใจอยากได้ เยอะๆก็สั่งครับ โอเคครับเดี๋ยวเชฟหนุ่มขออนุญาตทำงานแป๊บนึง ผมตอนนี้เชฟหนุ่มก็แพ็คใส่กระปุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับน้ำพริกกากหมูเชฟหนุ่มภูธร เดี๋ยวเราจะเอาไปส่งลูกค้ากันแล้วครับมีเขาจองไว้หมดแล้วเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะเอาไปส่งลูกค้าครับ ทำขายรายได้ดีครับ เครื่องกันแน่นๆนะครับ มีเครื่องแล้ว โอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม เดี๋ยวขอไปส่งลูกค้าก่อนถ้ามีเวลาจะถ่ายอยู่บ้านลูกค้าให้ดูด้วย